เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นความขัดแย้งที่ไม่ได้ใช้แค่กระสุนปืน แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าสงครามที่มองไม่เห็นครับ มันกำลังเกิดขึ้นแบบเงียบๆ แต่ก็เข้มข้นมากๆเลย
แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า สงครามที่ไม่มีกระสุนสักนัดเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับว่า กลยุทธ์ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงในความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมันคืออะไร มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย สงครามที่มองไม่เห็น ใช่เหรอครับ นี่คือสมรภูมิรบที่ไม่ได้วัดกันด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่เป็นการสู้กันด้วยสงครามประสาทล้วนๆเลยครับ
คือพอเส้นตายมันผ่านไปปุ๊บ สิ่งที่หลายคนคาดว่าจะได้ยินอย่างเสียงปืนเนี่ยกลับไม่เกิดขึ้นครับ แต่กลายเป็นเสียงอีกรูปแบบหนึ่งที่ดังขึ้นมาแทน และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสงครามจิตวิทยาแบบเต็มรูปแบบ
แล้วยุทธวิธีที่ใช้เนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีตั้งแต่เปิดเสียงผีหลอกเพื่อสร้างบรรยากาศน่ากลัวๆก็จนถึงการเปิดเพลงปลุกใจให้รักชาติ หรือแม้แต่เล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์เพื่อกดดันฝ่ายตรงข้าม คือทำทุกอย่างเลยครับเพื่อสั่นคลอนกำลังใจของอีกฝั่งให้ได้มากที่สุด แต่ว่าสงครามไม่ได้มีแค่เรื่องของเสียงนะครับ บนภาคพื้นดินเองก็มีการปฏิบัติการเหมือนกัน ซึ่งคราวนี้มีเทคโนโลยีเข้ามาเป็นพระเอกเลย นั่นก็คือหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า จี ซี เอส สองร้อย ครับ
แล้วเจ้า จี ซี เอส สองร้อย นี่มันคืออะไรกัน พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือหุ่นยนต์สำหรับเก็บกู้ ทุ่นระเบิดสัญชาติอเมริกัน เป็นรถตีนตะขาบที่ควบคุมจากระยะไกลได้ หน้าที่หลักของมันก็คือเข้าไปเคลียร์พื้นที่อันตรายจากพวกทุ่นระเบิดหรือวัตถุระเบิดต่างๆ ที่ยังไม่ระเบิดนั่นเองครับ
ข้อดีที่มันชัดเจนที่สุดเลยของการใช้หุ่นยนต์ จี ซี เอส สองร้อย ก็คือเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นี่แหละครับ คือคนไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงชีวิตในพื้นที่โดยตรงทำให้การทำงานมันเร็วขึ้นมาก เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็แน่นอนปลอดภัยขึ้นแบบคนละเรื่องเลย
แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าใต้ผืนดินที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ย มันกลับมีภัยร้ายที่ไม่มีใครคาดคิดซ่อนอยู่ แล้วมันก็อันตรายกว่าที่ทุกคนประเมินไว้แต่แรกด้วย
สิ่งที่กองกำลังบูรพาไปเจอเข้าก็คือ ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรุ่น พี เอ็ม เอ็น ครับ เจอถึง สาม ลูกด้วยกัน ซึ่งมันก็เป็นการยืนยันเลยว่า เฮ้ย อันตรายที่ซ่อนอยู่ใต้ดินเนี่ย มันมีอยู่จริงนะ
แต่ปัญหาที่มันใหญ่กว่าการเจอระเบิดก็คือ เครื่องสแกนโลหะที่ใช้กันอยู่เป็นประจำเนี่ย ดันตรวจจับระเบิดพวกนี้ไม่เจอ เรื่องนี้ทำให้การค้นหามันยากแล้วก็อันตรายขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ
แล้วทำไมถึงตรวจไม่เจอล่ะ เหตุผลก็เพราะว่ามันคือทุ่นระเบิดพลาสติกครับ คือระเบิดแบบนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้มีชิ้นส่วนที่เป็นโลหะน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ทำให้มันสามารถหลบการตรวจจับจากเครื่องมือมาตรฐานไปได้ง่าย ๆ เลย ถือเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวมาก
ที่มันน่าตกใจไปกว่านั้นอีกนะ คือมีข้อมูลด้วยว่าทุ่นระเบิดพวกนี้เพิ่งถูกเอามาวางไว้ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งมันหมายความว่านี่ไม่ใช่ระเบิดเก่าที่ตกค้างมาจากสงครามนะครับ แต่มันคือภัยคุกคามที่ยังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ จุดที่พบก็ถูกปักหมุดด้วย จี พี เอส ไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะ พอเราพูดถึงเรื่องเทคโนโลยี เรื่องยุทธวิธีกันไปแล้ว มันมีอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือราคา ที่ผู้คนในพื้นที่ต้องจ่ายจากความขัดแย้งที่มันยืดเยื้อมานานขนาดนี้
เรื่องราวนี้สะท้อนผ่านชีวิตของคุณป้าท่านหนึ่งได้ชัดเจนมากเลยครับ สามีของท่านเป็นตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็ต้องมาเสียชีวิตเพราะไปเหยียบโดนทุ่นระเบิดเมื่อ สิบ ปีก่อน มันเป็นอีกหนึ่งโศกนาฏกรรมที่ตอกย้ำความสูญเสียจากความขัดแย้งครั้งนี้
แล้วคำพูดของคุณป้าเนี่ย มันทรงพลังมากเลยนะ ท่านบอกว่าถึงตายก็ไม่กลัว เพราะรักที่นี่พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อแผ่นดินนี้ เป็นคำพูดที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่มันลึกซึ้งมากๆ แล้วก็ความรักชาติอย่างหมดหัวใจของคนในพื้นที่จริง ๆ ครับ แต่เรื่องที่มันสะเทือนใจที่สุดเลยก็คือธงชาติผืนใหญ่ที่คุณป้าท่านนี้เอาติดตัวไปร่วมชุมนุมทุกครั้งเนี่ย มันคือผืนเดียวกับที่เคยใช้คลุมร่างของสามีผู้ล่วงลับของท่าน ธงผืนนี้ก็เลยไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของชาติอีกต่อไป แต่มันยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงการเสียสละของคุณที่ท่านรักด้วย
โอเค แล้วจากนี้ไปล่ะ ก้าวต่อไปของพื้นที่ชายแดนตรงนี้จะเป็นยังไง นอกจากเรื่องการเก็บกู้ระเบิดแล้ว เขามีแผนระยะยาวอะไรกันอีกบ้าง มาดูกันครับ
เป้าหมายทางยุทธศาสตร์ใหญ่ ๆ เลยเนี่ย มีอยู่ สี่ ขั้นตอนหลัก ๆ ครับ เริ่มจากเคลียร์พื้นที่เป้าหมายให้ได้ สี่หมื่น ตารางเมตรทำให้มันปลอดภัยก่อน จากนั้นก็เข้าไปยึด แล้วก็ทวงคืนพื้นที่กลับมา และสเต็ปสุดท้ายก็คือการสร้างรั้วชายแดนแบบถาวรไปเลย เพื่อความมั่นคงในระยะยาวครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่เหมือนกัน อย่างอดีตคุณครูท่านหนึ่งก็บอกว่าสนับสนุนยุทธวิธีทางจิตวิทยาแบบนี้นะครับ เขามองว่าเป็นการกระทำที่เหมาะสมแล้ว แล้วก็ยังเสริมด้วยว่าสิ่งสำคัญคือต้องสอนเรื่องคุณธรรมและความเป็นมนุษย์ เพื่อไม่ให้คนลืมบุญคุณแผ่นดิน
สุดท้ายนี้ เรื่องราวทั้งหมดมันก็ได้ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของความขัดแย้งยุคใหม่แบบนี้ อาวุธชิ้นแรกที่ถูกหยิบมาใช้ แท้จริงแล้วมันคือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย หรือเป็นเพียงศาสตร์แห่งจิตวิทยาที่เรามองไม่เห็นกันแน่